พี่เอ ศุภชัยน้ำตาจะไหล อั้มพัชราภาคว้าเงินสด 100,000 เป็นของขวัญวันเกิด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้จัดการที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยทีเดียวสำหรับพี่เอ ศุภชัย ศรีวิจิตรซึ่งล่าสุดก็ได้รวมตัวเพื่อนในวงการมาปาร์ตี้วันเกิด งานนี้ต้องบอกเลยว่าซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภา น้องรักก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานด้วยและสิ่งที่ทำเอาคุณเอ ศุภชัยถึงขั้นปลื้มใจมาก ก็เป็นเพราะว่าอั้มพัชราภาคว้าเงินสด 100,000 บาท เพื่อมอบให้เป็นของขวัญวันเกิด โดยเอ ศุภชัยได้เขียนแคปชั่นขอบคุณว่าน้ำตาจะไหลน้องอั้มให้เงินสด 100,000 บาทในวันเกิด รักน้องอั้มนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนคงจะทราบกันดีว่าเอ ศุภชัยก็ได้ยกหนี้ 400,000 ให้กับแตงโมนิดา น้องสาวคนสนิท นับว่าเป็นผู้จัดการที่มีน้ำใจ และไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมหลายคนถึงรักมากขนาดนี้